ครับ ป้าถอนมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินสกลนครป้าถอนมารับพี่อุ๊บแล้วนะครับไป อ่ะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวออกไปหาป้าถอนกันเนาะ ไปออกไปหาป้าถอนกันนะครับป้าถอนมารับพี่อุ๊บแล้ว ไหนว่าอยู่ไหน ไหนเอ้ยสวัสดีคนสวยมาใคร
มากับน้องวิพี่พลอยนาน
สวัสดีอ่ะตรงนี้ ฮะ
พี่พลอยพี่สาวแกเข้าโรงพยาบาลปวดท้องพี่พลอยนั่นแหละ
เหรอใครอ่ะ เหรอแล้วมาไงอยู่ไหนอ่ะ
รถอยู่นู่น
ไปแล้วเป็นไงมั้งโอ้ยกอดกันหน่อยกอดกันหน่อยแล้วบูมน้อยบอกจะมาไม่มาเหรอ
บูมน้อยมาแต่อยู่บ้านยังมาไม่ถึงเลย
อยู่ไหนอ่ะ มาให้กำลังใจ
สวัสดีค่ะ
เราไปด้วยกันไปด้วยกันเดินไปหนักไหมไม่หนาวเหรอหนาวไหม
ไม่ค่อยหนาวค่ะ
ลงหน่อยเหรอ นี่เป็นคนแบกกระเป๋าแล้วป้าถอน มาเดี๋ยวเราไปทำบุญกันเนาะ
ค่ะ
หิวข้าวอ่ะ เป็นไงสู้ๆวันนี้เดี๋ยวลุย
ค่ะ
วันนี้อีสองสาวจะลุยซาเล้งกอกๆมากับน้องพลอยใช่ไหม
มากับน้องวิพี่พลอยพาพี่แกไปโรงพยาบาลอยู่เตางอย
เหรอ น้องวิ เหรอเป็นไรอ่ะเดี๋ยวช่วย
ท้องเสีย
เดี๋ยวเติมน้ำมันที่แตกเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทางไหนเดี๋ยวแวะกินข้าวกันสวัสดีถือก่อนถือให้พี่ก่อน มืดไหม มืดไหมไม่มืดนะตรงนี้เป็นไงบ้างเราคุยกัน โอ้ยกอดให้กำลังใจน้องสาวบินมาเลยเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้เดี๋ยววันนี้เราก็ไปไหว้พระแล้วก็ไปกินข้าวอยากกินอะไร
ค่ะ
กินผู้ชาย แต่รอนะ
อ่า
โอ้โหตัวเล็กเลยมีแรงสู้เขาเหรอ
ไม่สู้หรอก <laughs> ไม่สู้
ฮะ นี่เดี๋ยวมีจัดการเดี๋ยวผมจัดการให้ก็
ค่ะ
วันนี้มาให้กำลังใจป้าถอนถึงที่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนของเราดาราภาพยนตร์เรื่องสวรรค์กกอกสวรรค์บ้านนอกกอกซีรีส์ คุณนวรัตน์ยุตนานสีตางพี่อุ๊บคุณสมยศศรีสมบูรณ์นะฮะผู้กำกับการแสดง ก็มาให้กำลังใจแล้วก็อยากมาเที่ยวด้วยคืนนี้เราก็จะทำอะไรกินกันตอนเย็นเนาะเดี๋ยวทำคอนเทนต์ต่างๆนานาไปไหว้พระสนุกสนานนะครับแล้วก็คุณแม่นงยาวถึงแล้วคุณแม่นงยาวนะครับคุณแม่นงยาวบอกให้มาดูแล
ค่ะ คุณค่ะ
เดี๋ยวจะดูแลอย่างดีเลยเดี๋ยวหางานให้เยอะๆจะมีหนังมีละครมีเดินแบบด้วยโอเคไหม โอ้ยเหนื่อยมากใส่แว่นที่ฉันเดินว่าอากาศดีไหมที่นั่นกอกๆเป็นไงบ้าง
เย็นดีเนาะ
สบายดีใช่ไหม
ค่ะ
ไม่หนาว
ก็ไม่ค่อยหนาวแรง
หนาว
เดี๋ยวคืนนี้จะนอนที่ไหนนอนตรงนั้นนอนตรงนี้ก็นอนได้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะนอนตรงไหนที่นอนแล้วเราสบายใจเราก็นอนเนาะ
ค่ะ
เย็นนี้ทำอะไรกันดี จะทำอะไรกินดี
กินอะไรกิน
กินง่ายๆผัดเผ็ดงูสิง
เนาะ
เขาบอกนี่ชุดทำบุญเขาบอกชุดไปไหว้บุญดูดีมากเลยก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางขึ้นรถไปเอากระเป๋าเก็บ เป็นอีแจ๋วแล้ว ใช้เลยเก็บดีๆนะโอ้ยเลขสวยส่องทะเบียนก่อนโอ้ยงามเลขงามคนนี้คือใคร
น้องวิสวัสดีค่ะ
น้องวิคือใครน้องวิคือใคร
น้องป้าถอนจ้ะ
ค่ะ
น้องจริงเลยป่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เหรอไม่เหมือนกันเลยทำ
ดูแมพดิ
ไมน้องใหญ่โตอีพี่สาวแห้งเหี่ยวอย่างก็กุ้งแห้ง <laughs> ใครขับพี่ขับใช่ไหม ใครขับไปนี่ถ่ายคลิป ให้พี่นั่งไหน
นั่งหน้าค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว ว้าย
ไอตัวเล็กมาด้วย
ใครฮะอ้าย
ฟูฟู
เดี๋ยวไม่หลังไหมเดี๋ยวมันจะตะกุยเสื้อผ้าพี่จะว่า
เดี๋ยวหนูเอามาข้างหลัง
น่ารักจังเดี๋ยวให้ป้ามนะ ชื่ออะไรนะลูกชื่ออะไร
ฟูฟูค่ะ
ฟูฟูเจอยูยู
นั่งข้างหน้าค่ะ
<laughs> เหมือนบาทหลวงเลยนะเดี๋ยวถ่าย
ค่ะ
นี่ถ่ายคลิป โอ้ยเยี่ยวแตกด้วยเหรอไอ้ฟูฟู
กินน้ำ
กินน้ำเหรอ
นี่เอาน้ำเพื่อนๆนะ
นี่นะครับน้องสาวป้าถอนคนละไซส์เลยคนละเบอร์เลย น้องสาวตัวใหญ่ พี่สาวตัวบางต้องกินแสดงว่ากินเก่งใช่ไหม
ค่ะ
พ่อแม่เดียวกันป่ะ
เอามา
พ่อแม่เดียวกันค่ะ
ค่ะ
เหรอแม่เดียวกันฟูฟู
โอ้ฟูฟูเอาน้ำให้คุณอุ๊บ
ก็ กำลังจะเดินทางเอาไม่เป็นไรพี่ยังไม่กินเดินทางไปเดี๋ยวเราแวะเต่างอยหน่อยเนาะไปไหว้พญาเต่างอย นะบรรยากาศเงียบมากไม่หนาวเลยอากาศดีๆมากนี่นะครับเอาว่าถอน บอกแฟนคลับหน่อยพี่มาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ค่ะขอบคุณคุณอุ๊บและทีมงานนะคะคุณอุ๊บได้มาถึงสนามบินสกลแล้วนะคะ
เราจะพาไปไหนบ้างจะไปลุยตอนไหนกันดี
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปลุยตอนไหนกันดี <laughs> เดี๋ยวพี่จะขับซาเล้ง
ค่ะมีเป็นเพอ คุณอุ๊บคะพี่พลอยโทรมา
เดี๋ยวค่อยคุย
ค่ะ
เอาโทรขี้แตกไปก่อนขี้ไปก่อนแต่เธอจะมาคุยทำไมเดี๋ยวให้เจอกันที่กกอกเดี๋ยวกินข้าวก่อน
เหรอ ค่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน ก็วันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำบุญเดี๋ยว
เออ
น้องพลอยว่างตอนไหนก็มาพาพี่ไปทำบุญด้วยไปนู่นไปนั่นไปนี่นะฮะก็เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะนอนตรงไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะขอบคุณ FC แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณทีมงาน แล้วก็แม่แม่ FC ทุกๆคนนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะพี่อุ๊บมาถึงแล้วนะคะ
พี่อุ๊บมาถึงแล้ว เราพูดจริงทำจริงนะฮะแล้วก็บินจริงเดี๋ยววันนี้ก็จะไปไหว้ป้าถอนเดี๋ยวก็จะไปหาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปคุยกับน้าแต่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพี่บูมจะมารับที่บ้านนะคะ
ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆกันเนาะ กี่โมง
เดี๋ยวก็มาแล้วมั้ง
เราอ้าวพี่บูมเข้าห้องเทพป่ะ
เพราะว่าเขาต้องเข้ากรุงเทพด้วยมาหาคุณอุ๊บแล้วก็เข้ากรุงเทพค่ะ
อ๋ อคดีไอ้มุดทีผีกระหังใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้นี่ไอ้บ้า โอเคเหนื่อยจังเลย นะครับก็เดี๋ยว
ค่ะ
เรา ไปถ่ายคลิปต่างๆกันนะตอนนี้อยู่ในรถเงียบเลยไอ้ตัวเล็กไหนโชว์ตัวเล็กหน่อย
นอนแล้ว
ไหนตัวเล็กโชว์หน่อย
ฟูฟู
ฟูฟู โอเคหล่อจัง
ได้กินอาหารแล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
หมาใคร
มาน้องวิ
เหรอเอามาจากไหน
ญาติเอามาให้
พี่ชายเอามาให้
เหรอเลี้ยงไว้จนโตแล้วกินใช่ไหมหมาเดียว นี่น้องวิ
วิ่งออกแต่ถนนนะคุณอุ๊บ
เอ๊ะทำไมเคยเจอกันเหรอเคยเจอพี่อุ๊บไหมน้องวิอ่ะ
เจอค่ะเจอ
เจออยู่
ทำไม
บ่อย
บ้าน
ไม่ทักเธอทำไมไม่แสดงตัวจะได้ให้เล่นหนังด้วยนี่เรื่องใหม่คนค้นผีนะว่าถอนต้องได้เล่นนะโอเคคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยว เราค่อยเจอคลิปใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนชุดใหม่เนาะโอเคนะครับเจอกันนะครับนี่บรรยากาศกกอกสบายๆเห็นไหมไม่มีรถเลยอะ
โล่งค่ะ
ฮะเขาไปไหนกันหมดคะเขายังไม่ตื่นเหรอ ว้ายตายแล้วไม่มีรถเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวพี่ไพรัตน์เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เอ้าทำไมเธอไม่มีรถเลย เกิดอะไรขึ้นโล่งโจ้งเลยถนนที่นี่ เออ ครับมาคันหนึ่งแล้ว อ่ะเอ๊ะอ่ะมาถอนเสียงให้หน่อย โอเคเดี๋ยวพี่ปิดคลิปก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้านะคะสวัสดีครับ